สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีตอนเที่ยงๆเนาะ ก็บ่เที่ยงแล้ว ป้าเมา น้องบูม เฒ่าแม่
ไปหาเปลี่ยน
หาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ หาหน่อไม้ หากะมาเก็บผักแว่น โอ้
งามอีหลีเรา
มื้อนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ มีเมนูแกงหน่อไม้ พุ้นนะ ป้าเมา <laughs> หิวข้าวแฮง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
ป้าเมาบ่ทันเปลี่ยนกางเกงมาเรื่อยๆ มาเมื่อยแฮง
<laughs> เฒ่าแม่กำลังล้างหยังเนาะ
เคยเมื่อยปานนี้จักเทื่อ
โอ้ มา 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มี โอ้
อ่อนพวมกำลัง
แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงอ่อน มีผักแว่น โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ มีผักมะแงะอีก ป้าเมาจักแล้ว แล้วก็ต้มพี่น้อง ต้มให้หน่อไม้จืดพู้น โอ้ กำลัง กัปตันก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วกัปตันก็ ใส่ เออ ผู้ผักมะแงะ ผักบุ้งตาแม่กำลังป่งเนาะ งัวกินก็คือสิได้กินแหละมื้อนี้ ได้กินกับแกงหน่อไม้อะไร ผักบุ้ง พอดีป่งกำลังงามพี่น้อง
พอดีกินคำละยอด คำละยอด
โอเค กัปตันก็สิพักกล้องไว้เนาะ ถ้าเบิ่งตอนแกงตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เริ่มแกงแล้วเนาะ แล้วก็เบิ่งแม่ อย่าพาคนเด้อ โอ้ พี่น้อง กลิ่นหอมตวดๆเนาะ เดี๋ยวสิใส่ผักพี่น้อง ใส่ผัก
เอามาบ่มีเสียงบ่
ใส่ลงไปผักพี่น้อง ผักขะหยอกขะแยงใส่ลงไป เอื้อยเขาฮ้องหมากหยังเอื้อย หมากหนวดแมววะ
หนวดแมว
หนวดแมวพี่น้อง กินเผากินกับแกงหน่อไม้นี่สุดยอดเลย
กับป่นก็ได้ หน่อไม้ก็ได้
แล้วแต่ผู้มัก
หนวดแมวว่าซั่น
เออ ผักกระเดาก็ เออ ผักกระเดาก็สิเผาคือกัน
โอ้ย ทั้งกินกะแล่มทั้งหอมแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เอามา
โอ้ย ผดบกๆ หอมอีหลีพี่น้อง หอมผักขะหยะ
คนซีม
หอมผัก
ขอจอเลยบ่พี่น้อง
ปรุงหม้อแล้วพี่น้อง กัปตันกับห้องน้องบูม เอาหนามีแต่หยังอะนะ
ทาแป้ง
เออ ทาแป้ง เออ เอาออกตี้ผามันนะ
เอาผามันออกลูก
สดๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย อุ้ยหอม แกงหน่อไม้ใส่หอยโข่งพี่น้อง หอยขี้กระต่าย แซ่บมื้อนี้ น้องสาวกับผู้งามได้มาตักกะพี่น้องเอ้ย FC อยากได้ FC ว่าอยากให้ลูกชายมาเป็นลูกเขยไอ้ทางฝั่งลาวเด้ว่าซั่น อย่ามาขอเอาน้องบูมว่าซั่น
มา มาบ่
น้องบูมดุ ว่าสิปั้นน้องบูมให้เป็นนางเอกซ่องอยู่ หากคือบ่ปากเด้เนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ บักขี้เถ้า
โอ้ย แหลมแล้ว มา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
บักขี้เถ้า
โอ้ พี่น้อง ตะกินหลายหลาย เฒ่าแม่ก็เผาอันนี้เนาะ เผาหมากหนวดแมว แล้วก็เผาใบสะเดาพี่น้อง
อันคุยกับแกงหน่อไม้มันสิหอม
คักคักคักโลดแล้วพี่น้องเอ้ย
หอมๆ พี่น้อง ผักตัวนั้นก็แซ่บ ผักตัวนี้ก็มีแต่แนวแซ่บ
มีแต่ผักแซ่บๆ พี่น้อง จนเหลือกระโตกผักนะ
พอสั่นนี่ก็
ปาโต โอ้ย จวด จวด พี่น้อง จวด <laughs> พุ้นน่ะ เป็นตากินอีหลี หอมหวนๆ เนาะ หอมหวนๆ พี่น้อง เอาไหม เอาไหม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเที่ยงเนาะ
ลุย
นำกันแซ่บๆ
แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ โอ้ย
แกงหน่อไม้พี่น้อง บ่ต้องเว้าอีก
สบายดี
ลุยโลด ป้าเมาๆ
แกงหน่อไม้ยั่ว
หิวแฮงแล้วพี่น้อง 3-4 โมงแล้ว
ลุยสลาม
Come on กางเกงของฉันนี่สวยมากเลยนะ กินข้าวนำแน่
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ นี่ไปผักกะเดาด้วย ไป
ใส่ส่งกูมา
มามามาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเนาะ
ผักเหนื่อยพี่น้อง ผักเหนื่อย
คือบ่เอามา
ผักแว่นแล้วบ่าวกัปตันนะ สะออนผักแว่นพี่น้อง
ผักแว่นก็งาม
โอ้ย น้ำลายแตกเนาะ บ่มีทางเข้าพี่น้องเอ้ย คนเต็ม
งามงามอยู่หน้าใหญ่เงิงพี่น้อง
แซ่บ
คนเต็มอาญะ
จำคลิปได้บ่พี่น้อง ไปหางัวสุปผักแว่นง่ายกัปตัน
มันก็ได้
เอ้า ตอนลงไปหาล่าผักแว่นนั่นเด้
แกงหน่อไม้อย่างเดียวก็สุดยอดเลิศเลอแล้วพี่น้อง มื้อนี้หิวปาน
พ่อใหญ่เนี่ยน้อย
แซ่บแท้ๆแกงหน่อไม้
ผักแว่นเนาะ
คมๆ แต่แซ่บนิดนึง
พ่อใหญ่ต้น
เนาะ
เออ ดอกเหลี่ยมไม้ ลืมเก็บเอาดอกเหลี่ยมไม้เนาะ ขึ้นมาเผากิน โอ้
พอแล้ว พอแล้ว มันหลาย มันเบิด
<laughs> กัปตันน่ะมักไอ้เผาดอกเหลี่ยมไม้พี่น้อง แล้วก็หมากเหลี่ยมไม้นะ
ก็เนี่ยกับบ่ต่างกันได้ครับ คล้ายๆ กับดอกเหลี่ยมไม้
หอมกว่ากันเนาะ
ดอกหนวดแมว
กัปตันเป็นตากล้อง สิเหลือแต่ถ้วยอีกละ
เหลือกะซ่างมัน
มันแซ่บปานนี้
เหลือกะซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ กินถ้วยเอา
กินถ้วยเอา
มีหยังเข้ามาเพิ่มเติมนะพี่น้อง นั่นก็คือ
หอยโข่ง
หอยโข่งเนาะ จะน้อยใส่หอยโข่ง แซ่บไปเลย
ใส่ข้าวที่เขาหน่อย
ญาติกันพี่น้องเอ้ย
ญาติกันสดพี่น้อง จะน่าจะเห็ดสูตรบ่วงหนังคนไทยบินเนาะ คนไทยบิน
กูสะออนผมมึงเด้ รัดเด้ กูย้านมันหล่นลงแกงหน่อไม้ก็พอแห้งผมมึง
ผมยังไม่ต้องตัดนะฮะ ผมไม่ต้องตัด ไม่มีตังค์ช่วงนี้
อย่าลูบผมเลยมันสิหล่น
ช่วงนี้บ่มีเงินเนาะพี่น้อง บ่มีเงินตัดผมเนาะช่วงนี้
ทางนี้เขาเจ้าถือการดำนา ยังดำนาอยู่ ยังตัดผมบ่ได้
เออ คันลงดำนาแล้วบ่ให้ตัดผมบ่
บ่เกี่ยวเนาะพี่น้อง
เออ ได้ 7 วันจังตัดได้
อยู่ที่เงินในกระเป๋าเนาะ
มา มากินนำกันแซ่บ
แม่น
คือเก่า
ก็แม่นแล้ว คนนั้น คนถือ 7 วัน
ถือ 7 วัน
คันลงนา 7 วันซะก่อนจะตัดผมได้ 7 วันจะกินหอยโข่งได้ คันกินโลดมันสิเจ็บแอว
พอแล้วนี่
พอแล้ว หอยดำน่ะ
เอามา
แต่ว่าเอามาแกงใส่น่ะ
ฉันจะไปตัดผมบ่แม่
แล้วก็มึงยัง
เจ้าพ่อจะเจ็บแอว ป๊าป๊าเจ็บแอวบ่ล่ะ
โอ้ย นั่นก็โอ้ย
สุดในปัตตภีเนาะพี่น้อง
เพิ่นบ่ฮู้จัก บ่จักแล้ว พ่อเจ้า
มันก็ล่ำเนาะแม่
ปัดสิซนนำเจ็บออกเจ็บแอว
ขอให้
ขอให้แต่ได้กินไอ้บอยน่ะ <laughs> พ่อน้องบอสน่ะ ขอให้แต่ได้กิน
แม่พาขะลำ คันอยากตัดผมก็ตัดก่อนดำนา เพิ่นว่า คันดำนาแล้วบ่ได้ตัด คันบ่ 7 วัน คันบ่ตัด
ตอนนี้ตัดได้เนาะ
ตัดได้ แต่ว่ามันหากบ่มีเวลาไปเด้ ยังเฮ็ดเวียกอยู่ ต่างเขาก็เป็นเมือนาคือกันแหละ ไปดำไฮ่ดำนา
แม่นบ่ แม่นเนาะ ก่อน
เอาบ่สิตัดให้
ย่านได้ตัด ย่านได้หลายทาง
ต้องไปหาช่าง สิเป็นช่างเอง
เออ
โอ้ย แต่ก่อนก็มีแต่ป้าดำแล้วตัดผมให้ลูก ก็เข้าโรงเรียนก็ได้
ทรงใดเนาะแม่เนาะ
แม่น ป้าดำเฒ่าแล้ว ป้าดำแล้วบ่ตัดเดี๋ยวนี้ หาก็บ่ตัด
ตัดก็บ่ถืก ตัดก็บ่ถืกใจเพิ่น แต่ยังน้อยยังว่าตัดให้แนวใดก็เอา
วัยรุ่นพี่น้องเอ้ย
บัดวัยรุ่นแล้วก็แม่สิตัดให้ก็บ่อยากตัดแล้ว มันบ่งามบาดนี้
เขาถามหมดแล้ว ไปตัดผมให้เจ้า
อาจารย์ก็ถืกใจคักๆ อยู่แล้ว ทรงผมนักเรียนเนาะ
แม่ตัดให้ก็งามได้ แอปเปิ้ลก็ยังแหละมาตัดนำ ถามบ่าวดาวนี่ บ่าวดาวก็ยังมาให้ป้าดำตัดให้
ตอนมื้อนี้ขอให้เปิ้นตัดให้ได้ทรงกระโปรงนะพี่น้อง
บ่อยากขอเราตัดบ่ได้เป็นต่อแต่ง แม่กระโปรงเราเจิกอยู่
แล้วตัดทรงกะลาให้ลูกชายแล้วตลอดเนาะ มันบ่เข้ากับรูปหน้าเลยนะหนึ่ง
โอเคพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้ โอเคพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้ กัปตันก็สิได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแกงหน่อไม้สิเบิดปาบ่าวกัปตันพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีเนาะ
สบายดี
เข้าไปเบิ่งให้กำลังใจกัปตันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามและคอยให้กำลังใจกัปตันมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณหลายๆ สบายดี สบายดี
เข้ามาเฮ้ย